ตอนนี้อยู่ที่บูธของ Suzuki Bike นะครับ ต้องบอกว่าสายนักบิดเนี่ยห้ามพลาดแน่นอน วันนี้มีรถเปิดตัวหลายรุ่นด้วย มีตัวไหนไฮไลท์บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ และตอนนี้เราอยู่กับคุณเอิร์ธนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีคร
เดี๋ยวัให้คุณเอิร์ธเล่าให้ฟังดีกว่าว่า
บ
Suzuki Bike ครั้งนี้มีไฮไลท์ตัวไหนบ้าง
ต้องบอกเลยครับว่าไฮไลท์ที่ในงานนี้ที่เปิดตัวใหม่ทั้งหมดนะครับ จะมีตัวนี้ที่เป็นไฮไลท์ที่เปิดตัวใน EICMA Show เมื่อปลายปีที่แล้วที่อิตาลีนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า GSX 8R
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตที่จะเป็น super sport sport touring
ครับ
นะครับในพิกัด 800 ซีซี
อ่า
เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่ทำให้การขับขี่ในเมืองใช้ใน Daily Use เนี่ยเป็นการขับขี่ที่รู้สึกว่าสบายและใช้งานง่าย ราคาตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาที่ 419,000 บาท
อืม
นะครับ
ถือว่าหล่อมากนะเอาจริงๆครับ
ใช่และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ 30 ท่านแรกในงาน Motor Show ครั้งนี้ เราให้ราคาพิเศษเป็นที่ 389,000 บาท
เฮ้ยลดมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ 30 ท่านแรก
เฮ้ยอันนี้พิเศษจริง เฉพาะในงานนี้เลย
เฉพาะในงานนี้
นี่คือรุ่นแรกของเรา
รุ่นแรกของเรา
รุ่นนี้นี่ถือว่าไฮไลท์แล้วมีไฮไลท์อีกเพิ่มเติมไปกันต่อเลยนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวนั้นดีกว่า
โอเค โห
ตัวนี้เปิดตัวมาแล้ว
ครับ
ได้ประมาณ 1 ปีกว่าๆละ
โหมานี่เลยฮะ1 ปีกว่าแล้ว
ใช่แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษไปกว่านั้น
ครับ
เราเนี่ยได้มีเป็น partner กับ Headler Team ที่เยอรมัน
อืม
นะครับ ซึ่งรถคันนี้มีชื่อว่า Suzuki Desert Express
ครับ
Custom by Headler
อืม
ของแต่ง Accessory ทุกอย่างในนี้ครับ ก็จะเป็นของ Headler แบรนด์ Headler เลย
ครับ
รถคันนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Suzuki 800 DE
ครับ
บอกได้เลยว่าพิกัด 800 เนี่ย คันนี้จี๊ดจ๊าดมาก
อ่าฮะ ตัวนี้เปิดตัวราคาเท่าไหร่นะ
479,000 บาทครับ
โอ้ มีโปรโมชั่นไหมตัวนี้
ตัวนี้มีโปรโมชั่นครับ ก็ต้องบอกว่าส่วนลดสูงสุดแล้วกัน ขอพูดโดยรวมว่า 80,000 บาท
ก็เยอะนะ
เยอะสิครับ เยอะมาก
ในงานนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
นี่2 คันแล้วนะฮะที่เด็ดๆนะครับ นี่คนละสไตล์คนละแนวกันเลย
นี่จะเรียกว่า touring ถ้าแต่งแบบนี้ก็จะกลายเป็นแบบ enduro หรือ adventure ไปเลย
ครับ อ่าฮะ
นะครับ
อย่างที่บอกครับว่าเรามีเปิดตัวหลายรุ่นนะครับ ไปกันต่อตัวต่อไปฮะ อันนี้อีกหนึ่งไฮไลท์
ใช่ครับ
ยังไงครับ
เป็นน้องเล็ก
ชื่อรุ่นอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้คือ Burgman GL เราจะได้แรงบันดาลใจจากตัว Burgman 400 ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ
ตรงนี้ทุกคนเห็นแน่นอนอยู่แล้ว
เห็นอยู่แล้วแล้วก็เราเลยทำตัวเล็กมา 12125 ตัวนี้จะเป็น Burgman GL
ครับ
ตัวนี้ครับเราจะมีชิวหน้าทรงสูงขึ้นมา แล้วก็จะมีคอนโซลกลางที่ให้ความรู้สึกคล้ายๆ Big Scooter ใช้งานใน Daily Use ครับ
ครับ
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมาก เขาบอกว่า 56 กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้
นะครับ
ถือว่าประหยัดเยอะมาก
ใช่ใช่เราจะมีตัวรองลงมาก็จะเป็นตัว
ครับ
Burgman EX ครับ
มีโปรโมชั่นไหมตัวนี้
ตัวนี้ ผมต้องบอกว่าอยากจะเรียนเชิญเข้ามาที่บูธดีกว่า
มาคุยที่บูธดีกว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวบอกกันตรงนี้สำหรับคนที่อยากได้จริงๆนี่
ใช่ครับ
มาตัวนี้ไฮไลท์เหมือนกัน
ไฮไลท์เหมือนกัน
เป็นยังไงสองตัวนี้
ต้องบอกว่ารถ2คันนี้มีเพียงแค่2คันในโลกเท่านั้น
แล้วอยู่ที่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
เพราะรถ2 คันนี้นะมันเป็นรถที่ใช้คำว่ามันเป็นตำนาน
้
ที่ชื่อว่าคาตาน่า
ครับ
แล้วตัวนี้ครับรถ2คันนี้จะเป็นการแต่ง custom จากร้าน custom ชื่อซู Custom ซึ่งเป็นแนวหน้าของเมืองไทย
ครับ
จะเป็นตัว Scrambler และตัว Cafe Racer ใช่ครับ
ต่างกันยังไงครับสองรุ่นนี้
สองรุ่นนี้จะต่างกันที่รูปทรงของโช้คแล้วก็ตัวของล้อ
ครับ
ล้อ Scrambler จะเป็นล้อแบบยางแบบลายหนามนิดนึง แล้วก็โช้คเดี่ยวข้างหลัง แต่ถ้าคาเฟ่เนี่ยจะต้องเป็นโช้คคู่แบบนี้
ครับ สองคันนี้ราคาเท่ากันไหมครับ
ไม่เท่ากัน ตัว Cafe Racer จะอยู่ที่ 799,000
ครับ
แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ 819,000
โอ้
แต่ผมต้องบอกเลยว่าส่วนลด
ยังไง
โอ้ 217,500
ทั้งสองรุ่นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เท่ากัน
นั่นหมายความว่าราคาก็จะเหลือประมาณ 5 นิดๆได้คาตาน่า
นิดนิด ใช่ครับ คาตาน่าตัวนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดูผมให้สังเกตที่ไฟข้างหน้า
ครับ
เปิดปุ๊บมันจะเป็น pop-up
เฮ้ยโผล่เลย
เพราะว่ารุ่นแรกของเขาเป็นไฟ pop-up ขึ้นมาเขาเลยอยากจะดึงกลิ่นไอของ อดีตกลับมาเพื่อให้รู้สึกว่ารถคันนี้มีความเป็นพิเศษ
ครับ เจ๋งมากๆนะครับทั้งเรื่องของการเปิดตัวแล้วก็เรื่องของโปรโมชั่นที่แบบลดโหดจริงๆในงานนี้
ใช่ครับ
สามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ทางที่Facebook Suzuki Society Thailand
ครับ
นะครับ แล้วก็ตามเว็บไซต์ของ Suzuki Motor Sales Corporation
นี่ฮะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เรียกได้ว่าเอาใจสาย touring นะครับแล้วก็นักบิดที่ชื่นชอบการผจญภัยสุดๆนะฮะสามารถมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่บูธของ Suzuki Bike นะครับ B4 ครับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ครับ